ตอนนี้เรา เขียนโปรแกรมเนี่ย ควบคุม การเคลื่อนที่ของหุ่นเราแล้วเราก็ ดูคำสั่งอธิบายคำสั่งก่อน ที่เราเขียนมา เราจะเห็นความแตกต่างตรงคำว่า delay อย่าง เริ่มต้นเนี่ย robot เคลื่อนที่ไปตำแหน่ง พี หนึ่ง แล้วก็หน่วงเวลา สอง วินาที แต่ว่าบรรทัดที่สี่เนี่ยส่งสัญญาณ output ออกไปที่ output หมายเลข ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มี delay หนึ่ง วิ ไอ้ delay ตัวเนี้ยมันอยู่บรรทัดเดียวกับ output มันไม่เหมือนบรรทัดที่สาม ฉะนั้นสัญญาณตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ output เนี่ย เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย on แค่ หนึ่ง วินาทีแล้วก็จะดับ มันอยู่บรรทัดเดียวกัน มันมีความแตกต่าง คราวนี้เราทำ programming เนี่ย เราจะมีการแก้ไขโปรแกรมนะครับตามนี้คือมีคำสั่งครับคำว่า if if นะครับก็คือถ้า นะครับ คราวนี้เมื่อกี้เราเนี่ย out output ออกไปแต่คราวนี้เราจะ ทำการรับ input เข้ามา ถ้า input เบอร์ หนึ่งร้อยเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นให้ robot เคลื่อนที่ไปตำแหน่ง พี หนึ่ง ทำความเข้าใจกับโปรแกรมที่เราจะเขียนก่อน แล้วก็หน่วงเวลา หนึ่ง วินาที else นะครับ ก็ถ้าอีกนะครับอันนี้คือเงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขที่สอง ถ้าเกิดว่าเบอร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง ทำงานเนี่ย robot ก็จะเคลื่อนที่ไปตำแหน่งที่สอง แล้วก็หน่วงเวลา ถ้าเรามี if else อีกก็จะเป็นเงื่อนไขที่สาม คราวนี้เรามีสองเงื่อนไขนะครับ ถ้า else ตัวสุดท้ายบอกว่า ถ้าไม่มี เงื่อนไขที่หนึ่งและเงื่อนไขที่สองเนี่ยไม่ทำงานเลย จะทำงานอยู่เงื่อนไขที่สาม นะครับก็คือหมายความว่า จะเป็นเคลื่อนที่ไปตำแหน่งที่สาม อันนี้คือโปรแกรมที่เราจะแก้ไข ดังนั้นเราก็เริ่มมาทำการเขียนโปรแกรม นะครับ เข้าไปในส่วนของ lab หนึ่ง lab หนึ่ง เนี้ยเราจะเข้ามาแก้ไข ก็จะ stop run อยู่ เปิดโปรแกรม lab หนึ่ง เริ่มต้นนะครับ เราก็แก้ start นะครับ if if นะสั่ง if m underscore in เลือก in ครับเบอร์อะไร เบอร์หนึ่งร้อยนะครับ เท่ากับหนึ่งไหมเท่ากับถ้าเกิดเท่ากับหนึ่งให้ทำอะไร then then ครับ move ไปที่ พี หนึ่ง แล้วก็หน่วงเวลาหนึ่งวินาทีครับ หลังจากนั้นเรา if else ครับ if else m in เหมือนกัน เบอร์อะไร เบอร์ร้อยหนึ่งเท่ากับหนึ่งไหมถ้าเท่ากับหนึ่งเราทำอะไร ถ้าเท่ากับหนึ่งเราจะ move ไปตำแหน่งที่ พี สอง นะครับ แล้วเราก็ delay หนึ่งวิครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะ else นะก็พิมพ์ else นะครับ ถ้ามันไม่ทำงานทั้งสองเงื่อนไขนี้นะครับ ให้เราไป move ไปที่ พี สาม แสดงว่า พี สาม อ่ะจะทำงานตลอด ถ้ามันเกิดว่าไม่มีสัญญาณ input เข้ามาครับ แล้วก็หน่วงเวลาตัดระบุสองบรรทัดอ่าหายไปหนึ่งบรรทัด เพราะว่าเราลืม end if นะลืมจบ end ของ if นะเห็นไหมเนี่ยเซฟใหม่ ก็ต้องพยายามพิมพ์เองครับ error แล้วนะครับ เรามาดูโปรแกรมดูโปรแกรมครับคราวนี้ก่อนที่เราจะ run robot เราจะเปลี่ยนตำแหน่งการเคลื่อนที่ของ robot ก่อนนะก็ robot เราครับจะเคลื่อนที่ robot ไปที่ home ตอนนี้ home แล้ว robot อยู่ home นะครับ แล้วก็เราจะไปที่ตำแหน่ง พี หนึ่ง นะตำแหน่ง พี หนึ่งครับก็ครับเราก็คลิกที่ตำแหน่ง พี หนึ่งนะตำแหน่ง พี หนึ่ง อันนี้ ตำแหน่ง พี หนึ่ง ครับ เราก็เลื่อนมาตรงนี้มาหน่อยนะเห็นไหมเราจะเจอครับคำว่า get current position ครับ robot อยู่ตำแหน่งนี้ครับ เราก็กดคำว่า get ตำแหน่ง position เราดูนะ พี หนึ่ง ตอนนี้เป็น ห้าหนึ่งสอง นะครับ พอเรา get ปุ๊บข้อมูลก็กลายเป็น ห้าร้อย ศูนย์ใช่ไหมงั้นเราก็เหมือนกับทีตำแหน่งนี้มาอ้าวผมทีผิด ผมต้องที พี สาม อ่ะผมจะที พี สาม นะ ผมก็คลิก พี สาม ใหม่ get ใหม่ปึ๊บไอ้หนึ่งกับสามตอนนี้เท่ากัน เท่ากันอยู่ครับ อันนี้เราบอกว่าตำแหน่ง พี หนึ่ง อ่ะ จะให้ robot ซ้ายก็เปลี่ยนการเคลื่อนที่อ่ะ ตอนนี้เป็นจอยอยู่แล้ว อ่ะหมุนไปครับ แล้วก็กด พี หนึ่ง get อ่า นี่คือ robot ตำแหน่งซ้ายนะครับ แล้วก็หมุนขวาครับหมุนขวางั้นก็มา get พี สอง get อ่า ตอนนี้ พี สาม อ่ะคือ home ตรงกลางครับ พี หนึ่ง คือไปซ้าย พี สอง คือไปขวา อ่ะ โปรแกรมเราเป็นเช่นนั้นครับ หลังจากนั้นเราก็เซฟทับไปทีนึงอ่า เซฟทับนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาครับ อ่ะ ตอนนี้ผมเซฟไปแล้วนะ ผมก็ปิดนี้ไปก่อน เพราะว่าหน้าต่างมันเยอะเยอะครับ อ่ะ นี่คือโปรแกรม status นะ อันนี้โปรแกรม status ครับ เรากดอีกครั้งหนึ่งก็เนี่ยขึ้นอยู่ครับเราก็มาทำการนะครับ reset robot ทีนี้ แล้วก็ start สังเกตว่าเห็นไหมมัน move มา พี สาม เลย เพราะอะไร เพราะว่าไอ้หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะไม่มีสัญญาณเข้ามา มันก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง พี สาม เห็นไหมอ่าตำแหน่งนี้ คราวนี้เรามาที่ พี แอล ซี เรานะครับ เราจะ on เบอร์ เอ็ม หนึ่งร้อยนะ on หนึ่งไป on ไปอ่าตอนนี้ on แล้วนะ แต่ยังไม่ไปนะมาดูนะทำไมไม่ไปแสดงว่าเหมือนไม่ลิงก์กันนะอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ก็ผมจะกลับไปเช็คก่อนเนาะ ก็ออกจาก ไอ โอ นี่นะ ก็มาดูที่ Simulink นะหมายความว่าตัวคลิกเข้ามาดูนะครับ ตัวนี้ซอสเป็น robot อ่ะส่งไปที่ พี แอล ซี ส่วนตัวนี้ซอสเป็น พี เอ็กซ์ Simulator สาม เนาะอ่ะนี่มันมันผิดอยู่นะครับอ่ะถ้ามันดู ตัวนี้หนึ่งร้อยไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแต่อันเนี้ยมันศูนย์ถึงสามสิบเอ็ดนะครับ มันก็เลยไม่ตรงกันงั้นแก้ อ่านะครับ อ่า แก้ให้ตรงกันกดโอเคครับ แล้วก็เซฟใหม่นะเซฟทับชื่อไปใหม่ แก้ละครับ ปิดไปครับ ก็มาสตาร์ทใหม่ เลือกใหม่ เพราะว่าเราสร้าง map ไอ โอ ผิดไว้นะมันก็เลย hang ๆไงอย่างเมื่อกี้เนี้ยอ่าแล้วทำไมมัน hang นะผิดนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็มานะครับ โปรแกรมเราสตาร์ทใหม่ครับ อ่าเราก็มาดู on เบอร์ เอ็ม หนึ่งร้อย อ่าไปแล้วซ้ายเห็นไหมไปซ้าย ถ้าเรา off มันนะครับ on ไม่ on ร้อยไม่ on มันก็จะกลับมานะครับที่ตำแหน่ง พี สาม เห็นไหมตำแหน่ง home ครับถ้าเกิดเรามา on เบอร์นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะ เราให้ไปทางขวาถูกไหมเรา on ทางขวานะก็ไปทางขวาครับอ่าถ้ามา on ซ้ายด้วยอ่ะทับกันสองอันเลยนะเห็นไหมมันก็ไปซ้ายนะเพราะว่าเงื่อนไขซ้ายมันเจอก่อนครับอ่าเราถ้าเราไป off มันครับมันก็กลับไปขวานะอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเขียนโปรแกรมใน พี แอล ซี เรานะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เขียนโปรแกรม พี แอล ซี เลยนะครับ เราแค่ทดสอบนะครับ อ่า ตอนนี้หนึ่งร้อยหนึ่งมัน on อยู่ ถ้าเรา off มัน มันก็จะกลายเป็นตำแหน่ง home ก็จะกลับไปที่ พี สาม เนี่ยนะเราดูตำแหน่งนะครับงั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมนะครับที่ GX Work สาม เนี่ย ส่งไปให้โปรแกรม อาร์ ที Toolbox สาม ได้เลยนะ เราสามารถควบคุมแขนกลเราได้นะครับว่าจะให้มันทำงานอะไรนะในการส่งสัญญาณนะครับ Input เข้ามา ก็ให้ทุกคนลองทำนะ